สวัสดีค่ะ อยู่กับ My Bird Station นะคะ คลิปนี้พามาดูเจ้าตัวจิ๋วกันต่อนะ วันก่อนที่เราเอาไปฝากไว้รังที่มีลูกเขาสองตัวสรุปพ่อแม่คู่นั้นเขาไม่เลี้ยงให้นะ เขาจิกหัวเอา เหมือนคือเขาคงรู้ว่ามันไม่ใช่ลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี้ก็คือเราก็เลยต้องเอาออกมาป้อนเองนะคะ สีเริ่มชัดแล้วนะ จะเป็นออกแบบสีน้ำเงินม่วงๆนะคะ ออกไปทำน้ำเงินเข้มๆโคบอลต์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนจะติดหน้าเหลือง ก็ดูแลกันต่อไปนะ ดูท่าทางก็แข็งแรงดีนะคะ เราก็แยกไว้ในกล่องนี้แล้วก็เอาไปไว้ใกล้ๆฮีตเตอร์นะ ถึงเวลาก็พาออกมาป้อนนะคะ อันนี้เพิ่งป้อนเขาเสร็จนะ เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ